ตีหน่อย
นักร้องนะฮะดูในนักร้องคนกลางนะฮะไม่ต้องใช้ไมค์เพลงนี้นักร้องคนกลางนะฮะผู้ชายใส่เนคไทอย่างดี อ่าเดี๋ยวร้องเพราะก็มาคอยฟังฮะเดี๋ยว แต่เตไม่ร้องนะ
คนเดียวมันเหงาเปลี่ยว เต้นเลยลูกเออเต้น วุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดอยู่คนใดอาจต้อง
ไม่ไม่รู้แกดีใจหรือว่าแกอยากร้องเพลงรู้หรอบอสเหรอแม่ไปเอาแล้วว่านะผัว
เล่นตัวก่อนอย่าเล่นนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์
เอายกเต็มที่หน่อยลูกเร็ว เออ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวใจเริงรา ดื่มกินบ้างละเป็นบางเวลา
ไม่เอา
อิสระแบบผู้หญิง
ทำยังไงหนูไม่เอา
ลา
เออหนูไม่ได้นะ
ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา มา นอราตรีดี เวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา
เอายกเต็มที่เลยเอาหนานหนานไงมันรู้มันกูไอ้พวกนั้นอ่ะเออมันนี่ของผู้ชายก็ได้ เอาย้ายอีกหน่อยเร็วเออ เสื้อเสื้อขาวสุดหล่อที่สุดเลยดูเลยกางเกงก็แปลกเพื่อนพี่ขาวพี่ขาว
เริงรา
พี่ขาวว่าไง
เป็นบ้างละเป็นบางเวลา
เออเอาโยกหน่อยโยกหน่อยโยกแรงๆเร็ว
ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า
ง่วงนอนก็มี
ถึงเป็นแค่ผู้หญิง
โอ้จักรยานปั่นจักรยาน
แต่น้องจะพา
เออ
นอราตรีดี เวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกัน ขอหนึ่งวัน
เอายก เต็มที่แล้ว
ฉันลัน
ไอ้ยา
ฉันไม่ใช่ผู้
เออเอาย่อลงย่อลงอ่ะเออ ดูคนที่สี่นี่หน้าตาบ้องแป๊วนี่นะ แต่ไอเสื้อไอเสื้อขาวกางเกงเหลืองนี่ยิ่งกว่าอีก
เป็นบางเป็นบางเวลา
อ่ะ เด้งหน่อยลูกเด้งหน่อย
กุหลาบแบบที่ฉันถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
ครับครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับสำหรับทีมงานการแสดงของทีมงานลูกทุ่งไกลเลิศวันนี้มาในแบบอินเทอร์เน็ตที่ท่านดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆของทีมงานลูกทุ่งไกลเลิศนะฮะ เออขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับน้องๆ